บ่ ยายใบแล้วก็กินได้ซ้ำเนาะยายใบเนาะ มันบ่เท่า ไม่สมอยู่ สมอยู่บ่หมู่บ้านสมบ่
ว่าน
แล้วใส่จนน้ำตาลเบิดเนาะ
<laughs> เสียงเสียงหัว
เว้ยเมื่อวานบ่ได้ใส่น้ำตาล
ว่าน
ใส่กะปิบ่
ว่านปู
ฮะ
ใส่กะปิ
ว่านนี่ปูมันหลาย มันไม่ผสม
เอาเมื่อวาน
มือมือว่านบ่ซื้อแถวมีแต่เผ็ด
เมื่อวานพอได้ตำ ว่านน้าแดงตำบ่
บ่มีแต่เผ็ด โอ้มันบ่แซ่บยำสองสดนี่
<laughs>
กินมาพี่
โอ้ยอีปูแม่คูลูคีรีอยู่ นี่คือจอมยุทธเด้
คือจอมอยู่เด้
<laughs> จอมยุทธกินส้ม ตำบักเมา เพื่อนนะ <laughs> เสียงเสียบเลยเสียงเสียบ พอปะ
อืม
<laughs>
เด้อลุงวัน
ไปบ้านมากินไหม
นี่จอมอยู่เด้
นี่คือจอมยุทธเด้
เอาน้ำตาลมาใส่หน่อยก่อน
กินส้ม
นี่คือจอมอยู่เด้
<laughs> อืม
รอรอรอ มันถึงปากป่า ถ้าเพื่อนเห็นเราเห็นถึงดีรถ อย่างกี่คันอย่างกลางมันวะ
แม่นพักก่อนเฮ้ย
อย่างกีกลางเนี่ย กูเคยเห็นปักนะ
แกะเพื่อจะแกะอันนี้จำบุจำบุเออ
เออ
ไปไปไปเฮ็ด
สัวสัวจอมยุทธสิมาสิเบิดก่อนเด้ <laughs> จอมยุทธเปลน้ำปะน้ำตาล
นี่คือจอมยุทธเด้ จอมยุทธคือบ่บาดไปอะไรวะ
<laughs>
เอาไปแต่ย่านสูงแท้ย่านเหมือนขึ้นเลยไปไกลเลย
เอามัน มันส้มอีหลีเลยนะ
สม
อือคันใส่น้ำตาลมาถึง
จอมยุทธกินเขาบ่จอมยุทธกินเขาก็สมเขาว่าล่ะ
มันสมแห้ง
ใส่ใส่น้ำตาลมาถึงมันได้ส้ม
มันต่ำหลายมันไม่สม
เขาก็ต้องใช้กะปิ
ยังเขามากินกระเปียก
เมามันหลาย
เขาก็ตำแต่บางเมาล่ะเขาใส่กะปิใส่น้ำตาล
อืม กินบ่ได้หูผู้หูบ่ได้กินเอาลงไปจอมยุทธเอ้ย จอมยุทธจอมยุทธซัวสิมา
<laughs> จอมยุทธสิมาจะเบิดแล้ว บ่ บ่ได้สิเบิดมันส้มปานนี้
ทีละหน่อยจ้ะเนาะ สมเนาะอืม
มาเรียกแกะเอา
กินไปได้โอ้ย
<laughs> เอาอีปูดองหรือปูสดเนี่ย
ลอง
ลอง
เฮ้ย สดเอาตอนน้ำตาลนะว่างู
คือจอมยุทธเด้
<laughs> ใส่ตอนน้ำตาลเลยเขาทาเลยเนาะ
นี่คือจอมยุทธเด้นี่สิสดเด้อบัด
เขาทาเลยที เสียบเลยบาดนี้เอาใส่น้ำตาลแล้ว แซ่บบ่ อืม
มันหวานแฮง
<laughs>
คนบ่ทั่วกันเนาะ
เออคนมันตัวๆเนาะ
ใส่ไหน น้ำตาล
ตอนนี้หวานมาก
<laughs>
จอมยุทธหวาน
ของหวาน
กินอีกดูสิ
อืมอร่อยจริง
หวานเหมือนเดิม
<laughs>
กินไหม
หวานเหมือนเดิมใส่น้ำตาลหลายหมดเลย
อืมรสชาตินี่แหละมันแซ่บ
เหรอ
วิธีบ้านๆ วิธีบ้าน
<laughs>
อืม
ๆพอแล้วพอแล้ว
มีซองบ่เหรอเอิม
นะ
ซอง ฮะ
ที่ที่เขาเย็น
จอมยุทธคั่วปลา
ก็มานั่งเฮ็ดหม้องเก่าอีก
<laughs> ว่ามันเลี้ยวแล้วเอ้าเลี้ยวแล้วมันบ่
แล้วแล้วแต่จอมยุทธสิฟักหมกแก้บาด
อ๋อ
เดี๋ยวไปเบิ่งซองก็
อืมจอมยุทธเพิ่นสิฟักหมก
จอมยุทธฟักหมก หัวปลาซิว
นี่ก็จอมยุทธคือกันเด้
<laughs> ไม่ได้จอมยุทธ
นี่ก็จอมยุทธคือกันเด้
คืออันไหนคือน่ะ
จอมยุทธก็ตกลงก็จับใส่คือเก่าหั่นล่ะ อืมกินคือกันเด้ ล้างก่อนแหน่
<laughs>
ไปแล้วก็เต้นดังๆแต่ว่า จอมยุทธ
หมกปลาหมกปลาซิว
หมกปลาซิว คันหมกเป็นตัวมันสิก้าง
อ๋อ
เราก็ซักเอา
ครับ
สับเอาให้มุให้แหลกๆมุนๆมันจั่งค่อยจะกินง่าย
อ๋อ ครับ
มันจั่งจะบ่มีก้าง ถ้าไปเบิ่งบัดหมกอีกบัด จอมยุทธเลาตำบักพริกไว้แล้ว
<laughs> เอาเพิ่นหมกปลาขาวหน่อย
จอมยุทธฟัก
เขาจะเอาเอาปลาขาวหน่อยมามาขายให้
จอมยุทธซับป่าวะ
ไอ้กล ครับ
โอ้ยเฮิมเจ้าคือฟักบ่เป็นตะแหลก
เพิ่นหาแนวมาขายดีดีนะ
เออต้องหามีดใหญ่มา
ครับ
มันกระเด็นออกจากเคียงแหม
ครับไปเพิ่นนั่นนี่เพิ่นนี่คั่วขี้ออกแล้วเราก็มาหมกกันนะ แต่ว่าสับหมก
ฮะ นี่เด้เป็นตัว เอามาเอาที่หาเอามา
เอาไปทำแม่เอาไปหลายก็เอาไปทำแม่กิน
เนี่ย
บ่ได้สิแพงของกิน บ่บ่เอาหมกอันที่เพิ่นหมกสุกจั่งเอาไปกิน
บ่เอาเด้
เอาไปเฮ็ดหยังกินซั้น
บ่มันเขาเจ้านะ
บ่แม่นเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ก็หมดหมกคือกันล่ะ
อ๋ออ๋อจะไปหมกเอง
นั่นเด้นั่นเด้ อืม
เออเฮาบ่มักครับ
ครับครับครับ
อันพี่ป้าเอออันที่นั่นไปเอาถุงยางไว้พี่อู่นั่น
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักสับ <laughs> เพิ่นบ่มักสับ เพิ่นมักเป็นตัว
จอมยุทธแล้วสิกินเป็นตัว
เออเราสิมักโมงกรอบๆบ่แม่นอันนั้นอันอันนั้นอันนั้นอันสิเอาไปให้เพิ่นไปใส่ปลาไหล
<laughs> จอมยุทธ นี่เอาอันนี้เนี่ยจะสิไปหาเศร้าเอา
ว่าอย่าไปหากินดิบดิ
จะไปหาเศร้าเอาอัน
พยาธิพยาธิ
นั่นหลาย เออให้เรากินโลดแล้วอยาก
พยาธิ
ได้สิไปใช้ปลา
เอาว่าเถอะอันให้น้าเชียงไปมัน เอาลูกสิเอาไปกินบ่
บ่
บ่ผมว่ามันเอามากินหัวมัน
เอาแนวมาใส่นำ
เอาแนวถุงเอาถุงมาใส่แหม
มันสิบ่ดีกว่าเฮ็ดเป็นตัวอยู่บ่เจ้าว่า
เอา
เนาะสิบ่ดีกว่า
เอาในเม็ดใหญ่
บ่บ่สู้ตัวนี้บ่ได้ดอกอย่าหามาก็สร้าง
ไปหมก
หนึ่ง
ยามที่แรกมันก็สิอันนั้นดอก
เบิดไปหน่อไม้ส้มเอาไป ฮะ เอาไปอีกแหน่มันสิกินอิ่มบ่
เจ้าเบิ่งข่อยเหี่ยแตก
มันพอกระเทือน
เราสิหมกกูหันคือบ่ถามหมกมันโลดกูอ้วก
เราว่าเรามักเป็นโต
ยากเจ้าของหยัง
เราว่าเรามักเป็นโต
เอาเอาไปอีกแหน่มันน้อยกินมื้ออื่นเช้านำ
เอาไปมันน้อยโพดเอาไปอีก
หมกเป็นตัวไปแล้วหมกเป็นตัวให้ก็แล้วตัว
บ่บ่
เรามักเฮ็ดเอง
โอ้ยเจ้ากินฝีบ่กินฝีมือจอมยุทธดอกจอมยุทธนะ
จอมยุทธ <laughs> จอมจอมยุทธเรามักเฮ็ดเอง
จอมยุทธนั่นแล้วบ่กินฝีมือ
มันเป็นตะพ่อกันกินบ่ล่ะปานนั้นว่าอัน
หลายอยู่
อันบ่ได้เฮิมหั่นนะ อันก็จักเอาของเขาอีหยังหลายกระดอกคือบ่เขาไปขายทั้งเอาทั้งอื่นทั้ง
ขายอะไรปานใดล่ะ
สามถุงห้าสิบ
เอากำไรเลยพะนะ
ไปสี่ถุงหกสิบ
<laughs> ตัวมันหลายอยู่ก็ไอ้แตกสวดๆแล้วว่า มันเด่นมันเด่นขึ้น ครับครับ
เอาเฮ็ดตรงเต็น
เพิ่นไปนั่งเฝ้าเพิ่นไปนั่งเฝ้าว่าซั่น
มันได้ฮอดปากคอ
ครับ
มาเบิ่งแตะหัวมันเนาะพี่น้า
แต่ก่อนเพิ่นหาแนวมาขายให้ดีดี
โอ้เกือบจอมยุทธอะถอดก่อน
เอาตู้เจ้าอย่าไปหอยไว้ใส่
นี่ละหมดอีจอกของเราอืม
หอยไว้นี่ยับใส่ยังมาเอา
หมดอีจอก
<laughs> เอาไปหอยไว้ผุนหมดที่จอยได้ลุงลูก
ใจเย็นๆใจเย็นได้กินที่ดอก
ข้าวเดียวเท่านั้นได้หมดไตขึ้น
คันหมกมันก็สุกเร็วอยู่ปลาขาวน้อย
ฟักให้หมดนั่นเด้อมันจังสิอิ่ม
เบิดนั่นแหล้ว บ่ได้จุ่มเด้ เฮ็ดให้กินเฮ็ดเด้อเฮ็ดสูตรของยายเฮิม
จะทำหมกปลาขาวเลยค่ะว่าไปเลยแม่
<laughs>
อ้าวบอกแล้วค่ะ จอมยุทธสับปลา
กำลังสับปลาขาวมุนมุน
ถ้าหมก เออถ้าหมกเป็นตัว ถ้าหมกเป็นตัวมันจะมีก้าง มันจะกินไม่อร่อย เออ เราต้องเราต้องสับให้ละเอียด สับมุนๆนะคะเอ่อคนคนอีสานเนาะเขาจะว่าฟัก มันจึงจะบ่มีก้าง วิธีหมกก็สิมีอีกแบบหนึ่ง
เอาเคยหน้ามาแต่
อ้อ
วัดไม่หลวงพ่อ
มีการว่าย้านย้านย้านมีดสับบ่เข้าเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเนาะเดี๋ยวนำเพิ่นจั่งบ่ไป
มีรถส่วนไป
เห็นปลาซิวคิดฮอดพ่อใหญ่อั่ง เพิ่นมัก
กินดิบพร้อมพู้นแหล้ว
มักโมมคำโมมเป็นโตเป็นโตเนาะ เวลาก้อยก็ก้อยเป็นโต <laughs>
เบิดบ่ล่ะตับอันนั้นเบิดบ่ล่ะ